ผ้าทอมือขิดสลับหมี่ลายบัวลุ่มภูเป็นผ้าทอมือประจำจังหวัดหนองบัวลำภูได้ถูกนำไปตัดเป็นเสื้อให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังใส่ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจร ซึ่งผ้าชิ้นดังกล่าวเป็นผ้าทอมือจากแบรนด์ขวัญตาและเจ้าของรู้สึกดีใจที่ได้นำผ้าไปตัดให้ผู้นำประเทศใส่และยังได้เล่าถึงความประทับใจที่ได้นำผ้าพื้นเมืองของจังหวัดหนองบัวลำภูไปโชว์ต่อสายตาผู้คนทั้งโลกผ่านเวทีแฟชั่นโชว์ที่ต่างประเทศมาแล้วหลายที่ และล่าสุดได้รางวัลชนะเลิศการประกวดเหรียญทองประเภทผ้าเทคนิคสร้างสรรค์ในการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญาระดับประเทศเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมา
รู้สึก ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากที่เราได้มีโอกาสถือว่าความโชคดีเอาสิ่งดีๆของประเทศไทยนะคะไปสู่ให้ชาวโลกได้เห็นว่า สิ่งดีๆของเราตรงนี้ เราอยากให้ท่านเห็นแล้วพอเห็นแล้วทุกคนก็ว้าวนะคะแล้วก็อยากมาเที่ยวประเทศไทย
หนองบัวลำภูเมืองผ้าน่าอยู่น่าเที่ยวเป็นวิสัยทัศน์ของจังหวัดจึงได้จัดตั้งวิทยาลัยแห่งที่ 3 ขึ้นคือกลุ่มทอผ้าฝ้ายสีธรรมชาติบ้านโป่งแคอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านผ้าทอมือพื้นเมืองเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านผ้าให้คนในชุมชนและผู้ที่สนใจได้มาศึกษาทุกกระบวนการโดยกลุ่มทอผ้าฝ้ายย้อมมือสีธรรมชาติบ้านโป่งแคมีความโดดเด่นคือผ้าทอเป็นผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ และได้นำผู้สูงอายุในชุมชนมาร่วมทำกิจกรรมในเวลาว่างสร้างคุณค่าให้ตนเองและสร้างรายได้ได้อีกด้วย
ผ้าฝ้ายเรานี่มันจะเป็นสินค้าใหม่ มันเป็นน้องใหม่ ใส่แล้วสวย ใส่แล้วไม่ร้อน หน้าร้อนก็ใส่แล้วเย็น หน้าหนาวก็ใส่แล้วอุ่น มันเป็นสิ่งมีชีวิต คนก็เลยอยากได้ คนไปซื้อใส่แล้วก็เลยอยากได้ก็คนในจังหวัดเรา แล้วก็ ส่วนมากอยู่ที่กรุงเทพไปเมืองทองนี่จะมีลูกค้ารอเลยว่า
จังหวัดหนองบัวลำภูได้เปิดเผยรายได้ของผ้าทอมือพื้นเมืองในงานโอท็อปในปีนี้สร้างรายได้กว่า 1,090 ล้านบาทและประกาศให้ผ้าขิดสลับหมี่ลายบัวลุ่มภูเป็นผ้าพื้นเมืองประจำถิ่นและเผยแพร่ไปยังกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองในจังหวัดเพื่อเป็นแนวทางในการทอผ้าพื้นเมืองให้ผู้ที่สนใจนำไปตัดเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเป็นของฝากที่ระลึกเพื่อสื่อถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดหนองบัวลำภูให้มากขึ้นในอนาคตทางจังหวัดหนองบัวลำภูจะต่อยอดจัดเทศกาลผ้าทอมือแฟชั่นและสร้างให้ทุกชุมชนมีศูนย์การเรียนรู้ให้ครบทุกอำเภอเพื่อรักษามรดกที่ทรงคุณค่าและสร้างรายได้ให้ชุมชนในจังหวัดหนองบัวลำภูรอดพ้นจากความยากจน สิทธิกรจันทสารสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน